ต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานเท่าไหร่นะคะสวดมนต์นานเท่าไหร่ทำบุญแก้เคล็ดนานเท่าไหร่นะคะถึงดวงตกจะดีขึ้นนะคะดวงตกที่ยาวๆจะดีขึ้น จริงๆนะคะถ้าเราศึกษาการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยนะคะเหมือนพี่มิ้นก็เคยเป็นคำถามของพี่มิ้นเหมือนกันแล้วก็บอกว่าลูกต้องปฏิบัติไปกี่วันไปถามพระอาจารย์นะคะท่านบอกว่าเออหนูไปศึกษาพระไตรปิฎกนี่มันหน้าไหนเหรอที่พระพุทธเจ้าสอนว่าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเอามาแก้กรรมนะคะพี่มินก็เหลอเลยเออจริงด้วยนะคะไม่มีคำสัญญาใดๆเลยว่าจะต้องปฏิบัตินานเท่าไหร่ถึงจะแก้กรรมได้นะคะเราประเมินเองจากการเขาเก็บสถิติกันนะเนาะว่าเออการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นบุญสูงสุดเมื่อทำบุญสูงสุดแล้วนะคะเอ่อสิ่งต่างๆที่ดีมันก็ดีขึ้นหนี้นะคะก็อยู่ดีก็มีทางออกเจ้าหนี้ผ่อนผันให้นะคะหรือสิ่งต่างๆขายที่ไม่ได้สามีไม่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาเกิดปาฏิหาริย์เพราะอำนาจบุญนะคะบุญมันจัดสรรให้ให้กลับมาอะไรแบบเนี้ยนะคะมันมีทางออกให้กับเราเพราะมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแต่มันไม่ใช่อานิสงส์หลักนะคะดังนั้นจะบังคับคาดคั้นเอาไม่ได้นะคะแล้วคนที่เอ่อเหมือนกับว่าทำปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานไปโดยไม่ได้คิดอะไรนะคะเหมือนที่พี่มินเคยยกตัวอย่างของตัวเองเหมือนกันพี่มินมีทั้งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วมันก็ดีขึ้นแต่มันก็มีหลายครั้งนะคะที่เราก็เหมือนกับตั้งใจว่าเราจะมาเอาแบบเดิมอะนะคะจะทำแบบเดิมมันจะได้มีบุญมาช่วยเรามาทำให้เราสมความปรารถนาบางอย่างแต่มันก็ไม่ได้เพราะมันบังคับบัญชาไม่ได้มันเป็นอนัตตานะคะมันบังคับไม่ได้มันแล้วแต่เหตุปัจจัยนะคะเหตุปัจจัยของกรรมของเรากรรมเก่ามันอาจจะมีผลมากนะคะและกรรมปัจจุบันที่ทำวิปัสสนากรรมฐานมันอาจจะยังไม่มีคุณภาพของบุญกุศลเพียงพอเพราะเราทำด้วยความโลภโลภคืออยากได้ในผลอยากได้ในผลที่เป็นผลข้างเคียงด้วยนะนะคะ เรากลายเป็นว่าเรามาแก้กรรมเราไม่ได้มาเอาปัญญาเพื่อหลุดพ้นหรือพ้นทุกข์นะคะดังนั้นเนี่ยมันผิดนะคะการหวังมันก็ผิดนะคะเหตุก็ผิดผลก็ผิดนะคะดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่สมความปรารถนาเพราะว่าคุณภาพของบุญกุศลมันไม่มีนะคะ ดังนั้นเราจะต้อง ทำใจใหม่เข้าใจใหม่ว่าเรามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่ออะไรถ้ามาเพื่อแก้กรรมนะคะต้องบอกเลยว่าบุญได้เหมือนกันแต่ได้น้อยนะคะดังนั้นต้องต้องเข้าใจแล้วก็ต้องยอมรับตรงนี้นะคะแล้วก็เราแบบมาศึกษาให้เข้าใจดีกว่าเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การปฏิบัติเนี่ยมันมันมันช่วยให้เราดับทุกข์เพราะว่ามันช่วยจัดการความคิดได้มันช่วยให้เราอยู่กับทุกข์ได้นะคะเราเอามาเอาผลตรงนี้นะคะแล้วนอกนั้นเนี่ยบุญส่วนต่างๆอานิสงส์ต่างๆอานิสงส์ข้างเคียงเนี่ยมันจะมาเกิดกับเราเองแต่พี่มินเข้าใจเนาะคนเราทุกข์อยู่เรื่องนี้นะคะเราไม่ได้อยากหลุดพ้นเราไม่ได้อยากเอ่ออะไรนะไปนิพพานตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดไกลอย่างนั้นนะคะเอาแค่ว่าอยากหลุดพ้นจากความทุกข์ที่มันเป็นอย่างนี้ไหม และเราช่วยเปิดใจหน่อยได้ไหมว่าความทุกข์ที่เรามีอยู่ตรงนี้มันสามารถแก้ไขได้ด้วยการจัดการจิตใจให้มันมีระเบียบมากขึ้นไม่จำเป็นที่จะต้องฉันทุกข์เพราะไม่มีเงินฉันจะต้องได้เงินเงินคือทางออกทางเดียวของฉันนี่คือข้อจำกัดของจิตใจนี่คือเงื่อนไขที่เราผูกไว้นะคะมันจึงทำให้เราทุกข์แล้วก็อะไรต่างๆเราก็ไม่เปิดรับเลยนะคะบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราเออยอมแบบผ่อนหน่อยนะคะผ่อนหน่อยพอจิตใจสงบแล้วเออมันไม่มีเงินก็อ่ะอย่างมากเขาก็ยึดของไปอะไรแบบเนี้ยนะคะเมื่อใจของเรามันเปิดอะนะคะเปิดว่ามันอาจจะมีหลายๆทางเนี่ยนะคะนั่นแหละทางอื่นๆมันจะเข้ามาเองเพราะใจของเรามันมีบุญใจของเรามันมีพลังใจของเรามันคิดบวกเป็นนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ